สวัสดีครับ เช่นเคยครับอู่ช่างทูล บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม สาลีรุ่นเล็ก คือเก่าครับ ตัวนี้สี ออกแปลกก็มูเป็นสีออกไปทางน้ำเงินทางขวา ครับ รีวิวตอนค่ำๆครับมืออื่น ไปทางอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรครับ ตัวนี้ความยาวอยู่3 เมตร ความสูงอยู่90เปิดทางได้ทั้ง3ทางครับ ตัวนี้ ถอดออกได้ บ่ได้เฮ็ดเทียมตายคือเก่า กระบะสูงอยู่60คันนี้เป็นเผาของนิสสันบิ๊กเอ็ม นิสสันบิ๊กเอ็ม นิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงครับ รุ่นหยาบ รับน้ำหนัก3 ตันสบาย สีสันใส่ไล่เหมือนเดิม กระทะขอบ15ไหม ยางมือสองยางเปอร์เซ็นต์อยู่ ไม่ก็เปลี่ยนเอาท้ายเอาอีกเส้นนึงก็ได้นี่ก็ซื้อว่าสภาพหล่องยางยังเหลือหลายอยู่ ใส่ได้อยู่โดนเติบ ข้อสลักก็เฮ็ดให้แน่นหนาถาวรคือเก่า ใส่เหล็กหนา1 นิ้ว ท้ายหลัง กันกระชาก สับข้อให้ เหล็กยางหนาเลยสับข้อ สองหม่อง เพื่อความแข็งแรงคือเก่า ตัวตั้ง เขาก็ใส่คือเก่า ครับ ความหนาของเหล็กก็ตามคลิปที่เคยลงที่ผ่านๆมานะครับเหล็กก็ใส่หนามาตรฐาน คือเก่า ถึงว่าเหล็กช่วงนี้ก็ราคาจะขยับจังหน่อย คันนี้ราคาอยู่ที่30,000แต่ก่อนก็ขายอยู่29,000เดี๋ยวนี้ขยับขึ้นราคาเป็น30,000เพราะว่าเหล็กมันขึ้นราคาครับช่วงนี้ ครับสนใจกำลังมองหากัน โทรหาได้ครับสร้างทุน เบอร์โทรก็ลงไว้ใต้คลิปเช่นเคย ออกประมาณตี 4ครับไปส่งฮอดพุ่นก็ยิสวยเติบ ระยะทางก็200 กว่าโล ประมาณนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าครับซ้ำนี้ก่อน ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ